สวัสดีครับ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ ช่วงนี้ชุดทดลองของฟาร์มเรานะครับ ก็มีเพื่อนๆให้ความสนใจกันเยอะมากนะครับ มีส่งทุกวันก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีเพื่อนๆจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจรับชุดทดลองไปแล้วเนี่ย ยังทำอะไรไม่ค่อยถูกนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปสำหรับคนที่สั่งชุดทดลองของเราไปโดยเฉพาะนะครับ ว่ารับชุดทดลองของเราไปแล้วเนี่ยจะต้องเริ่มต้นยังไงทำอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำเป็นกะมังฟักให้ดูนะครับ จากชุดทดลองของเราเดี๋ยวไปดูกันหลัง intro ครับ เมื่อเพื่อนๆได้รับชุดทดลองของเราไปแล้วนะครับ เอาออกจากลังมาเนี่ย1ชุดจะประกอบด้วย4ชิ้นอย่างที่เห็นในรูปนะครับ เพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะสั่งมา4ชุด ซึ่งผมใส่รวมลังกันไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้ออกมาแยกชุดก่อน โดยแยกชุดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถุงใหญ่1ถุงนะครับ ถุงที่มีเปลือกมะพร้าวสับนะครับ1ถุง ขวดพ่อแม่พันธุ์1ขวดนะครับ ถุงใหญ่1ถุง ขวดพ่อแม่พันธุ์1ขวด ถุงเล็ก3ถุงนะครับนี่ทั้งหมดนี้คือ1ชุดนะครับ น้ำหนักโดยประมาณก็เกือบเกือบ7โลนะครับ บางลังก็7โล เพราะว่าเราให้สาคูไปเยอะนะครับ ให้พอสำหรับขนด้วงได้3รอบ ให้มันอยู่ได้ถึง 45-50 วันนะครับ ของเราก็น่าจะเป็นชุดทดลองที่ให้อาหารเยอะที่สุดแล้วพ่อแม่พันธุ์เราให้ไป4คู่นะครับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเพื่อนบางคนไม่เข้าใจว่าทำไมเราให้แค่4คู่ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาให้5คู่ ก็จริงๆแล้วนะครับ เราเลี้ยงด้วงกันกระมังหนึ่งเนี่ยเราใส่แมงแค่2 ถึง 3คู่แค่นั้นนะครับ ในความเป็นจริงนะ แต่ในชุดทดลองเนี่ยผมให้ไป4คู่ เพราะว่าอยากให้ด้วงมันดกนะครับ เวลาเราไปทำแล้วด้วงมันดกเนี่ยเราจะได้มีกำลังใจนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำเห็นด้วงดกๆก็จะมีกำลังใจนะครับ ก็เลยให้ไป4คู่ แล้วถ้าให้ไป5คู่ล่ะ5คู่มันจะเยอะเกินไปนะครับ การที่เรามีด้วงเยอะเกินไปในกระมังเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีนะครับ มันจะไปแย่งอาหารกันและด้วงจะไม่โตอาหารเน่าไวเสียไวนะครับ มีด้วงเยอะสุดท้ายก็ตาย เพราะฉะนั้นผมว่า4คู่ก็เยอะมากพอแล้วนะครับ เกินพอแล้ว4คู่ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงให้ไป4คู่ไม่ให้ไป5คู่นะครับ รับชุดทดลองมาอย่างนี้แล้วนะครับ แบ่งแยกออกมาเป็นชุดเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ถ้าสั่ง4ชุดก็จะได้แบบนี้4อันนะครับบางทีผมใส่รวมเป็นลังเดียวเพราะว่าลังมันหายากนะครับก็ให้เพื่อนๆเอามาแยกเป็นชุดอย่างนี้ละกัน สามถุงนี้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องเปิดถุงไม่ต้องตากแดดถ้าเราสังเกตว่ามันแดงนะครับสาคูมันแดงเนี่ยแสดงว่าถุงมันรั่ว มันอาจจะมีเนี่ยเสี้ยนสาคูอะไรเนี่ยครับแทงถุงรั่วได้ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยหาถุงมาสวมอีกชั้นหนึ่งนะครับอย่าให้อากาศมันเข้าไปจะดีนะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะแดงมันจะดำ ก็ใช้ได้นะครับผ่านไป1เดือนก็ใช้ได้สาคูเนี่ยจะไม่เน่านะครับตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันจะไม่เน่านะมันจะอยู่ได้นะครับเป็นเดือนๆเลย โดยเฉพาะถ้าถุงไม่รั่วนะครับ ตั้งไว้ในตรงไหนก็ได้นะครับที่มันร่มๆคือปกติทั่วไปไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมันเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการ ทำ ผสมกะมังฟักนะครับผสมชุดกะมังฟัก จะไปอย่างนี้นะครับนี่ในนี้ก็จะมีสาคูนะครับเกือบ2 โลประมาณโล 7โล 8นะครับ บางถุงก็2 โลอยู่ที่น้ำหนักสาคู ว่าอ่อนหรือแก่ เปียกหรือแห้งนะครับถ้าเปียกก็จะหนักหน่อยมีหัวอาหารประมาณเกือบ4 ขีดนะครับแล้วก็มีเปลือกมะพร้าวสับ เราก็แกะถุงออกมาเลย วันนี้เรามาทำแบบ มืออาชีพทำเลยดีกว่านะครับ เรามาทำแบบมืออาชีพทำกันเลยก็คือเราจะไม่ต้องใส่น้ำก่อนนะเราจะ คลุกสาคูกับอาหารหมูเลยนะครับ สาคูนี้มันโดนฝนเมื่อวานเปียกนิดนึงนะครับ สาคูออกมาเลย แล้วก็ หัวอาหารนะครับ วันนี้เราจะไม่ละลายน้ำและเราจะผสมเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงจริงๆแล้ว เวลาเราเลี้ยงเป็นอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยเรา ไม่ค่อยจะได้ละลายอาหารก่อนเราจะคลุกอย่างนี้ก่อนแล้วเติมน้ำทีหลังเอานะครับ ให้เพื่อนๆคลุกเลยนะครับ เรามาทำแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับเพราะต่อไปถ้าเราเลี้ยงจริงจังเนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ คลุกเสร็จแล้วเกลี่ย นะครับแล้วก็ ตบให้แน่นเลย ตบให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำ น้ำก็เติมประมาณขันครึ่งนะครับ เติมน้ำประมาณขันครึ่ง เติมไปแล้วน้ำก็จะนองๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับสาคูกับอาหารหมูเนี่ยยังไม่ดูดน้ำดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำจะนองๆหน่อย ทีนี้เราก็จะ มาดูนะครับ ให้มันแฉะๆอย่างนี้เลยนะครับ ให้แฉะอย่างนี้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่เปลือกมะพร้าวลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องแช่เปลือกมะพร้าวนะครับ มันจะได้เร็ว เนี่ยอาหารหมูก็ละลายปนอยู่ในนี้เองนะครับ ให้แฉะๆอย่างนี้เลยนะครับนี่น้ำเต็มเลยเห็นไหมครับ โอเคได้อย่างนี้แล้วนะครับ เปลือกมะพร้าวก็ ฉีกถุงโรยไปเลย เราทำแบบ มืออาชีพทำแล้วนะครับทีนี้ แล้วก็ เปลือกมะพร้าวที่ให้ไปเนี่ยอย่าเอาไปคลุกกับเนื้อสาคูนะครับ อย่าเอาไปคลุกกับเนื้อสาคูนะครับให้เอามาโรยข้างบนนี้แล้วก็ตบๆลงไปเลยนะครับ ตบให้แน่นนิดนึง ให้มันแนบอยู่กับเนื้อ แล้วให้มันแนบอยู่กับเนื้อสาคูเลยนะครับ แล้วก็ เอาน้ำหยอดเปลือกมะพร้าวนิดนึงนะครับ เพราะเปลือกมะพร้าวเราแห้งนะครับ แล้วก็เอาน้ำหยอดให้เปลือกมะพร้าวนิดนึง ไม่ต้องถึงครึ่งขันนะ ประมาณนี้นะครับ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับนี่เสร็จแล้ว ทำกะมังฟักนะครับจากชุดทดลองเลี้ยงจากถุงฟักในชุดทดลองเลี้ยงของเราเนี่ยแค่นี้พอแล้วแล้วเพื่อนๆนะครับไม่ต้องไปเอาเปลือกมะพร้าวมาใส่เพิ่มนะครับคือแค่นี้ พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาเปลือกมะพร้าวเป็นกาบเปลือกมะพร้าวสด เปลือกมะพร้าวน้ำหอมอะไรไม่ต้องเอามาใส่เพิ่มแล้วนะครับแค่นี้ก็เยอะแล้วครับ แล้วก็เน้นอีกอย่างหนึ่งอย่าเอาเปลือกมะพร้าวนี้คลุกไปกับเนื้ออาหารนะครับเนื้ออาหารอย่าเอาอะไรไปคลุกเพิ่ม มีแค่สาคูกับหัวอาหาร2อย่างแค่นั้นพอแล้วนะครับไม่ต้องเอาอะไรไปคลุกเพิ่มย้ำนะครับตรงนี้ แล้วก็ เปลือกมะพร้าววางหน้าอาหารเนี่ย แค่นี้พอนะครับแค่ที่ผมให้ไปเนี่ยพอไม่ต้องไปเอาจากที่ไหนมาใส่เพิ่มแล้วนะครับมันเยอะเกินมันรกเกินมันก็ไม่ดีนะครับ เตรียมอาหารเสร็จแล้วทีนี้เราก็ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ก็ง่ายๆนะครับ ผ่าเลย ผ่าเลยนะครับ พ่อแม่พันธุ์ผมก็จะให้ไป4คู่นะครับ8ตัว ถ้าตัวมันไม่ค่อยสวยก็อาจจะให้ไป9ตัว10ตัวนะครับถ้าผมไม่นับหลงนะครับก็จะได้ครบทุกคน เทลงไปตรงกลางเลยนะครับแล้วก็ เกลี่ยให้มันหน่อย แค่นี้เสร็จนะครับเปลือกมะพร้าวที่เราเห็นว่ามัน แห้งๆอยู่เนี่ยเดี๋ยวพอสักคืน2คืนนะครับมันก็จะไปดูดน้ำ จากสาคูเนี่ยขึ้นมาชื้นเองนะครับแค่นี้ครับเสร็จแล้วปิดฝา ปิดฝา เอาไปตั้งได้เลยนะครับตั้งเก็บไว้ในที่ร่มได้เลย แล้วก็หลังจากนี้นะครับต้องทำอะไรบ้าง หลังจากนี้พอ3 วันแล้วกันนะครับ3 วันให้เพื่อนๆเปิดดู อีกทีหนึ่งนะครับดูว่าเปลือกมะพร้าวที่เราโรยไว้เนี่ย มันชื้นหมดทุกชิ้นไหมนะครับ ถ้ามันชื้นหมดทุกชิ้นแสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับแต่ถ้ามีอันไหนที่มันยังแห้งอยู่ ให้เราเอาน้ำมาลดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเช็คความชื้นมัน3 วันเช็คครั้งหนึ่งนะครับ 7-8 วันตรงนั้นเช็คอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ยาวไปจนถึงวันที่15หรือว่าวันที่16นะครับนับจากวันแรกที่ทำเนี่ย เราค่อยมาเปิดเติมอาหารนะครับซึ่งการเปิดเติมอาหารเนี่ยก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับใช้ถุงใดถุงหนึ่งนะครับ เอามาผสมคลุกอย่างตะกี้ใส่น้ำ1ขันนะครับเสร็จแล้วก็เอามาโรยบนนี้เลยนะครับหรือว่า จะผสมตั้งไว้แล้วเนี่ยไปคว่ำบนอาหารใหม่ก็ได้นะครับเติมอาหารครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ทำเหมือนกันนะครับเนี่ยใช้อันนี้นะครับ1ถุง คลุกให้เข้ากันใส่น้ำ1ขันนะครับแล้วก็มาเติมใช้ได้เลย ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ดูแล้วนะครับอยากจะทดลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับอาจจะชอบกินหรือว่าอาจจะ อยากเอาไว้เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับเล็กๆน้อยๆก็ได้หรือถ้า เรามีความสามารถในการ ขายนะครับเราก็สามารถเลี้ยงเยอะๆได้เหมือนกันก็ทางอิทธิพัทธ์ฟาร์มนะครับมีชุดทดลองเลี้ยง สำหรับให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเอาไปฝึกเลี้ยงกันนะครับ1ชุด300 บาทนะครับ4ชุด 1,200 ลดเหลือ 1,000 นะครับ1ชุด300 4ชุด จากราคา 1,200 เหลือ 1,000 สำหรับคนที่โอนเงินก่อนนะครับส่วนใครที่สะดวกให้เก็บเงินปลายทางก็3ชุด1ชุด330 4ชุด 1,100 นะครับตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0658164951 หรือว่าจะเอาเบอร์โทรนี้นะครับ ไป add ไลน์แล้วก็ทักมาทางไลน์ก็ได้หรือว่าใครที่ถนัดใช้ Facebook ก็ เข้าไป add Facebook ผมแล้วก็ทักแชทมาได้ทาง Facebook อิทธิพัทธ์ทวีธนวงศ์ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกัน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอความอนุเคราะห์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ